ค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสุขภาพดีสร้างได้ในรายวิชาสาธารณสุขเบื้องต้นหนึ่งเราก็จะมาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอย่างที่บอกไปก็ขึ้นหัวข้อเอาไว้ให้คราวที่แล้วนะคะว่าเกี่ยวข้องกับความหมายของคำว่าชุมชนซึ่งมันจะแบ่งออกได้เป็นทั้งสี่แนวคิดนะคะว่ามันจะมีแนวคิดอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนต่อกันนะคะในหน่วยนี้ความหมายของชุมชนนะคะก็จะมีความหมายตามแนวคิดทั้งหมดสี่แนวคิดนะคะมีทั้งหมดสี่แนวคิดเลยแนวคิดแรกก็คือแนวคิดทางสังคมวิทยาแนวคิดที่สองแนวคิดทางมนุษยวิทยาสามแนวคิดในมิติประชาสังคมสี่ แนวคิดชุมชนเสมือนจริงและเครือข่ายทางสังคมนะคะซึ่งทั้งสี่แนวคิดนี้นะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้กันว่าแต่ละแนวคิดนั้นมันมีใครหรือว่าอะไรหรือว่าหน่วยงานไหนยังไงนะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของแนวคิดบ้างมาดูที่แนวคิดแรกนะคะแนวคิดทางสังคมวิทยาก็อย่างหัวข้อเลยก็คือสังคมนะคะสังคมก็คือเป็นหน่วยงานทางสังคมแล้วก็ทางกายภาพที่มีการจัดการพร้อมกันนะคะก็คือทั้งหมู่บ้านชุมชนเขตเมืองก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสังคมอย่างตามหัวข้อมันเลยนะคะข้อที่สองนะคะก็คือแนวคิดทางมนุษยวิทยาก็อย่างเดิมเลยก็คือมนุษยวิทยาก็คือคำว่ามนุษย์นั่นแหละก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กันนะคะความสัมพันธ์กันในชุมชนนะไม่เพียงแต่ว่าจะต้องเป็นชุมชนหรือว่าจะต้องเป็นในในส่วนของพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าเรามาซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในชุมชนเดียวกันนะคะก็ถือว่าเรามีความสัมพันธ์ร่วมกันอยู่นะความสัมพันธ์ในที่นี้หมายถึงความสัมพันธ์อันดีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเพื่อนบ้านมิตรไมตรีต่างๆร่วมกันนะคะต่อมา แนวคิดที่สามนะคะแนวคิดในมิติประชาสังคมก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็มีนโยบายต่างๆเข้ามาเสริมก็เช่นเกี่ยวกับในเรื่องของกระทรวงต่างๆโรงเรียนนะคะ ในเรื่องของบริษัทการทำงานต่างๆเนาะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกลุ่มคนนี่แหละที่มันมี กฎระเบียบต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะส่วนอันที่สี่ จะเป็นแนวคิดชุมชนเสมือนจริงแล้วก็เครือข่ายทางสังคมซึ่งในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะในแนวคิดนี้ก็คือจะถือว่าปรากฏตัวอยู่ในโลกออนไลน์ก็คือเรียกได้ว่าเป็นชุมชนออนไลน์ชุมชนออนไลน์ในที่นี้คือก็คือมีการโต้ตอบกันพูดมาทำไปสองทาง two way นะคะไม่ใช่แบบ one way นะก็เราก็น่าจะรู้กันอยู่เช่นในส่วนของ ไลน์ บางคนก็อาจจะเข้ากลุ่ม ไลน์ ที่มีการให้คำปรึกษาต่างๆนะคะกลุ่ม ไลน์ ที่มันเป็น ไลน์ Official เนอะเราก็น่าจะมีการคิดว่ามันจะต้องมีคนเข้าอยู่แหละนะคะกลุ่ม ไลน์ หรือว่ากลุ่ม Facebook นะคะที่เขามีการไลฟ์สดแล้วก็มีการคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็มีการตอบคำถาม ตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของชุมชนออนไลน์ที่มันมีการติดต่อสื่อสารกัน แต่ว่าถ้ากรณีเกิดเป็นในส่วนของ one way นะคะ one way ก็มีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการพิมพ์หัวข้อไว้แล้วก็มีการมาตอบคอมเมนต์หรือว่าถ้านักเรียนเคยเข้าเว็บอยู่หนึ่งเว็บก็คือเว็บพันทิปเนาะถ้าใครเคยเข้านะคะมันจะมีการตั้งกระทู้หัวข้อต่างๆมีคำปรึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าเช่นการเรียนการทำอาหารโรคต่างๆความรักก็เช่นกันนะคะมันจะมีหัวข้อมากมายตรงนี้ก็คือเกี่ยวข้องกันในเรื่องของชุมชนออนไลน์นะคะต่อมา อ่าหัวข้อนะคะบุคคลกับการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคบุคคลกับการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะคะหัวข้อนี้ก็จะกล่าวนะคะมันจะมีทั้งหมดสามหัวข้อก็คืออันแรกนะคะก็เกี่ยวข้องกับในตัวของบุคคลก็คือเกี่ยวข้องโดยทางตรงและทางอ้อมเลยโดยทางตรงและทางอ้อมมีทั้งหมดสามอันอีกเช่นกันนะคะอันแรกก็คือด้านชีวภาพก็คือในส่วนของอายุเพศความแข็งแรงเกี่ยวข้องกันเลยเพราะว่าอายุเยี่ยนตอนอายุน้อยเราอาจจะไม่มีความสามารถในการเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพสักเท่าไหร่เพื่ออายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นตรงนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาต่อมาด้านคุณค่า ด้านจิตใจนะคะก็คือคุณค่าในตนเองแล้วก็แรงจูงใจต่างๆสุดท้ายก็สามก็คือสังคมและวัฒนธรรมได้แก่เชื้อชาติฐานะขนบธรรมเนียมต่างๆนะคะต่อมาในส่วนของกลุ่มภายในชุมชนนะคะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยยกตัวอย่างกิจกรรมให้ฟังนะคะตรงนี้ก็คือ กิจกรรมการจัดการสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเช่นมีการปรับภูมิทัศน์ต่างๆในโรงเรียนถ้าใครได้เคยเข้ามาโรงเรียนในช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าโรงเรียนเรามีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์เยอะแยะมากปลูกต้นไม้นะคะการปลูกต้นไม้การจัดสวนหย่อมก็จะช่วยให้เรามีจิตใจสภาพจิตใจที่เบิกบานมากยิ่งขึ้นการจัดสุขาภิบาลเช่นถ้านักเรียนนึกถึงตอน จำได้เนอะเวลาที่เราทานอาหารที่โรงอาหารเมื่อทานเสร็จแล้วเราจะต้องนำจานน่ะไปเก็บในสถานที่ที่เขาเตรียมไว้ให้เศษอาหารก็ต้องเทในสถานที่ที่เตรียมไว้ให้เพราะว่ามันถ้าเกิดว่าเราทิ้งเศษอาหารไม่ถูกต้องอะค่ะอย่างที่สอนไปคาบเรียนที่แล้วมันอาจจะมีสัตว์ต่างๆเข้ามากัดกินมากัดแทะอาหารของเรานะคะแล้วก็มันเกิดพาหะนำโรคต่างๆตามมาได้ก็ส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพของเรานะคะกิจกรรมการตรวจสุขภาพนักเรียนแล้วก็บุคลากรก็จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีเนาะถ้าเราไม่ได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกข้างนอกนะคะเราก็จะมีการตรวจสุขภาพที่โรงเรียนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งก็จะมีทั้งนักเรียนแล้วก็ในส่วนของบุคลากรในโรงเรียนนะคะเราจะมีการตรวจในเรื่องของอะไรบ้างเนาะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยอันดับแรกเลยเราก็จะมีการชั่งน้ำหนัก นะคะแล้วก็ วัดส่วนสูงอ่ะคุณครูย่อแล้วกันเนอะนอนกับสสนะคะน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็จะมีอ่าเอ็กซเรย์นะคะในส่วนของการเอ็กซเรย์ปอดนะคะแล้วก็มีการเจาะเลือด เจาะเลือดดูเนาะว่าเรามีไขมันหรือเปล่านะคะแล้วก็มีโรคอะไรตามมาไหมสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่ามีน้ำหนักส่วนสูงเจาะเลือดแล้วแล้วก็ อ่าวัดสายตาวัดสายตาเนาะสายตานะคะวัดสายตาก็จะมีถ้าใครสมมุติว่าสายตาสั้นอยู่แล้วก็จะให้ใส่แว่นนะคะแล้วก็วัดปกติเพราะว่าจะได้ดูว่าเมื่อแบบมีเมื่อมีการแบบว่าวัดระยะต่อไปเรื่อยๆอ่ะเราจะได้ดูว่าสายตาของเราอ่ะมันมีเอียงไหมสั้นไหมนะคะแล้วก็แต่ละข้างสองข้างมันเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันนะคะอันนี้มันก็มีผลเพราะว่าถ้ากรณีสายตาของเราสองข้างอ่ะมันสั้นไม่เท่ากันนะคะตรงนี้มันก็ส่งผลได้เพราะว่าเวลาถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นนะหรือว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะหรือว่าบางคนไม่ได้ไปทำเลสิกอ่ะมันก็จะส่งผลทำให้เราปวดหัวปวดตาได้เพราะว่าเนื่องจากระดับสายตามันไม่เท่ากันนะคะต่อมาเป็นกิจกรรมการควบคุมโรคติดต่อก็จะเป็นเกี่ยวกับในการรณรงค์เกี่ยวกับโรคต่างๆเช่นไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่นะคะในช่วงที่มีโรคระบาดตามมาหรือว่าในช่วงนี้เลยก็คือช่วงโควิด สิบเก้า ก็จะเห็นทางโรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการดูแลรักษาป้องกันนะคะไม่ให้เกิดการติดเชื้อภาวะโควิด สิบเก้า ตามมาแล้วก็ถ้านักเรียนสังเกตดูนะเวลาที่เข้ามาในโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงรับหนังสือรับเอกสารหรือว่ามารับเงินค่าบำรุงการศึกษามาจ่ายเงินค่าบำรุงการศึกษานะคะมารับเงินตรงนี้ด้วยก็จะมีการคัดกรองของคุณครูพยาบาลนะคะนักเรียนน่าจะรู้จักคุณครูพยาบาลของโรงเรียนเราอยู่นะคะน่ารักมากเลยนะสามในการพยาบาลชุมชนนะคะก็จะมีขึ้นอยู่กับภายภายใต้โครงการประกันสุขภาพทั่วหน้าอันนี้มันจะมีหลายข้อมากนะคะก็ตามที่ขึ้นในสไลด์เลยนะเป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพทั้งกลุ่มคนผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ไม่ป่วยนะคะการพยาบาลในชุมชนผู้ที่อ่าผู้ป่วยและผู้ไม่ป่วยผู้ที่ไม่ป่วยก็คือพยายามแนะนำให้เขามีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็พยายามไม่ให้เกิดโรคตามมานะคะแล้วก็ให้ความรู้ด้านสุขภาพรูปแบบต่างๆพิทักษ์ผลประโยชน์ให้ประชาชนมีความรู้นะคะเรื่องสิทธิด้านสุขภาพของตนเองให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่มีปัญหานะคะทางด้านสุขภาพทางด้านกายแล้วก็สุขภาพจิตอย่างที่ได้สอนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะว่าการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีเนาะแต่ว่าถ้าเรามีความเครียดหรือว่ามีความผิดปกติทางด้านจิตใจของเรามีผลกระทบทางจิตใจของเราก็ถือว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพในเรื่องของทางด้านจิตใจด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของ การเป็นผู้บริหารจัดการให้งานพัฒนาสุขภาพเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะผู้นำการเปลี่ยนแปลงกระตุ้นให้ชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้นำในที่นี้ก็เคยบอกอยู่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นให้ผู้ใหญ่ในชุมชนเท่านั้นเรามีความรู้เราก็สามารถที่จะเป็นผู้นำให้กับคนในชุมชนได้นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ด้านสุขภาพเป็นอย่างดีช่วยชี้แนะแนวทางในการปฏิบัตินะคะเป็นผู้ประสานงานพยาบาลชุมชนในทุกระดับด้วยพร้อมทั้งเป็นผู้ให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายในการพัฒนาชุมชนนะคะ ต่อมา ในส่วนของหลักของการสร้างเสริมสุขภาพ หลักของการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ อันนี้การสร้างเสริมสุขภาพก็จะเป็นกระบวนการที่เอื้อให้ประชาชนสามารถควบคุมแล้วก็เปลี่ยนแปลงสุขภาพของตนเอง ให้อยู่ในสภาวะนักเรียนสังเกตดูนะคะคำว่าสมบูรณ์ทั้งทางกายจิตใจสังคมและปัญญา ตรงนี้ก็กล่าวถึงในเรื่องของความหมาย เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความหมาย ของสุขภาพ ความหมายของสุขภาพที่คุณครูได้กล่าวไปสุขภาพมันมีความหมายเนอะถ้าทางไทยก็คือความหมายของพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะคะ แต่ว่าถ้าความหมายที่ครอบคลุมกว่าก็คือความหมายของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะคะ ต่อมาหลักของการป้องกันโรคนะคะ หลักการป้องกันโรคมันการป้องกันโรคก็จะเป็นการลดความเสี่ยงลดความเสี่ยงก็คือทำให้มันลบติดลบติดลบลดลงไปเรื่อยๆไม่ให้มันมีโรคไม่ให้เกิดความเสี่ยงอะไรเลยนะแล้วก็ยับยั้งการพัฒนาของโรคถ้าเรารู้แล้วว่าชุมชนของเราอ่ะเกิดอ่าเริ่มจะมีการที่จะมีโรคที่เกิดจากการแพร่ระบาดอะไรบ้างเราก็หาวิธีการในการป้องกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ ถ้าเราอ่ะนำการสร้างเสริมสุขภาพกับการป้องกันโรคอ่ะมาเปรียบเทียบกันนะคะทั้งสองคำนี้คำว่าการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็การป้องกันโรคนะคะถ้าเรานำสองคำนี้มาเปรียบเทียบกันเนาะมันก็จะให้ความหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยคือการสร้างเสริมสุขภาพมันก็จะเน้นคิดเชิงบวกเพื่อให้มีสุขภาวะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือในทางบวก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 เลยให้บวกเยอะๆเลยนะคะส่วนในเรื่องของการป้องกันโรคก็คือแนวคิดที่กิจการหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงก็คือให้มันติดลบไป ติดลบอ่ะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะติดลบติดลบ ติดลบติดลบให้หมดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะได้ไม่มีโรคเกิดขึ้นกับเราแล้วก็บุคคลในชุมชนของเราปลอดภัยอันนี้เรามาดูสรุปกันเนาะบทบาทและความรับผิดชอบของบุคคลที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะคะสรุปแล้วบุคคลก็หมายถึงตัวบุคคล กลุ่มภายในชุมชนนะคะก็คือครูและบุคลากรแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขรวมไปถึงพยาบาลในชุมชนนะคะอ่ะ บุคคลมันแบ่งออกได้เป็นสามอันนะคะแล้วก็ที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพการสร้างเสริมสุขภาพตรงนี้ก็คือแนวคิดเชิงบวกเพื่อการมีสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางกายจิตใจสังคมและปัญญาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความหมายของสุขภาพที่บอกไปนะคะแล้วก็การป้องกันโรคก็คือหลีกเลี่ยงจากปัจจัยที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยเรารู้อยู่แล้วว่าโรคนี้จะทำให้เป็นอะไรการกินอาหารแบบนี้จะทำให้เป็นโรคอะไรเราก็หาวิธีการในการป้องกันไปก่อนนะคะแล้วก็ชุมชนก็จะแบ่งออกได้เป็นสี่แนวคิดนะคะก็คือทางสังคมวิทยามนุษยวิทยามิติประชาสังคมแล้วก็ชุมชนเสมือนจริงแล้วก็เครือข่ายทางสังคมนั่นเองนะคะ อ่าจบไปนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะก็เดี๋ยวนักเรียนนะคะก็ ทำแบบทดสอบที่คุณครูแนบไปให้หลังจากนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นการทบทวนนะคะแล้วก็ทดสอบดูว่าหลังจากที่นักเรียนได้เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องสุขภาพดีสร้างได้ไปแล้วนักเรียนได้รับความรู้อะไรแล้วก็มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมทำงานแล้วก็ส่งงานให้ตรงตามเวลาที่คุณครูกำหนดไว้ให้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเรามา พบกันในเรื่องที่สองเรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเจอกันนะคะบ๊ายบาย